เกี่ยวกับประกันตัวนะคะพี่นารากอดๆค่ะ เห็นทนายทีมทนายบอกว่าเรื่องเกี่ยวกับประกันตัวก็คือต้องแล้วแต่ดุลพินิจของศาลนะคะ แต่ว่าเห็นว่านะเห็นว่าว่าศาลอุทธรณ์อ่ะมีการพิจารณามีเวลาพิจารณาเกี่ยวกับเออสั่ง ทุกคนจะเข้าใจไหมนะสั่งว่าจะประกันได้ไม่ประกันได้อะไรเนี่ยภายในสามวันนะคะพี่คุณนายเหมียวขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้ามือมื้อเที่ยงนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> ที่ถ้าปากคนถ้าปากคนไม่ได้นะเดี๋ยวคนอื่นว่าดำพี่ตุ๋ย <laughs> ทางเราค้านได้ไหมไม่ค้านหรอกค่ะปล่อยให้ไปเป็นเป็นไปตามกระบวนการเถอะ ให้เขาสู้ที่สุดนะ สู้กันแบบอิสระ เขาจะฎีกาไหมไม่รู้ค่ะแต่ว่าเราฎีกาแน่นอนนะคะเขาจะฎีกาหรือเปล่า ก็ไม่รู้แต่เราฎีกาแน่นอนโจทก์แล้วก็โจทก์ร่วมฎีกาแน่นอนค่ะ ขอโทษสูงสุดอะนะคะเราจะฎีกาขอให้จำเลยได้รับโทษสูงสุด พี่ชายสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนค่ะ โอ้โหคนดูเยอะมากอะไม่อยากจะไลฟ์เลยไม่ได้สร้างรายดงรายได้อะไรค่ากาแฟได้มาห้าร้อยเหรอเมื่อกี้ <laughs> เจ๊มึงนี่ไม่ค่อยจะงกเลยค่ะน้องนุช พี่ทิพย์ขอบคุณค่ะ <laughs> พี่สุดา <laughs> ไม่ค่อยจะงกเลย <laughs> ไลฟ์ช่องเล็กไม่ได้รายได้ไม่สร้างรายได้โอ้ย <laughs> เมื่อกี้ได้ค่ากาแฟมาตั้งห้าร้อยเนี่ยนะเย่นี่ไงนี่ไงค่ากาแฟคือเจ้านัทเย่เย่กอดกอดเจ้านัท <laughs> วันนี้สวยนะเราเหรอ แน่อยู่แล้วถ้าไม่ได้สูตรพี่แนนเราก็แพ้เขานะ ขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณค่ะนี่สูตรพี่แนนรีดซะแบบอืจะให้ไปด้วยไหมเนี่ยรีดสูตรไม่เป็นรีดแล้วมันก็ยังยับพอรีดแล้ววางลงวางลงที่โต๊ะรีดรีดแล้วทีนี้ยกขึ้นมันก็ยังยับพี่แนน น้องรีดแล้วมันก็ยังยับทีนี้ว่าจะไม่ให้ไปด้วยแล้วแล้วไปรีดกางเกงยีนฮะ อะไรนะคืนนี้จะไปร้องเพลงไหนหรือเปล่า <laughs> ต้องร้องเพลงอะไรนะ ไม่ไม่ ใครเนี่ย พี่ธานัทสวัสดีค่ะอู้เมื่อเช้าเจอกันนะ เมื่อเช้าเจอกันอยู่ เดี๋ยวให้ดูรูปนะ คนไม่มีญาติดูสิ กุลสตรีก็ไม่นะที่นอนก็ไม่เก็บนะ <laughs> ถ่ายรูปในส้วม <laughs> ค่ะพี่ตุ๋ยดูสินัทถ่ายรูปก็แอบถ่ายรูปในส้วมถ่ายรูปในห้องน้ำอ่ะ <laughs> ว้ายเหมียวเมาอย่าถามแม่อย่างนี้สิแม่ไม่กล้าหันหน้ามองเขาเลยไม่กล้าเลย ดาว TikTok พามาค่ะดาว TikTok พามานะเขาก็พามาแต่ว่าสวยไม่เท่าเจ๊หรอกค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะทุกคนพี่มิเชลพี่อมราเขาพามาจริง ในนาทีวิกฤต ในนาทีที่นาทีที่อะไรวะ นาทีอะไรนาทีตื่นเต้นอะ ทั้งคู่เกาะกุมมือกันนิ่ง พามาจริงพามาจริงๆพามาจริงๆเราก็แบบ ตำรวจที่นั่งใกล้ๆแม่นี่หล่อกว่า แต่ไม่รู้หรอกว่าเขามาจากไหน <laughs> พี่ประเดชสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคนค่ะว่าไปงั้นแหละเขาก็เป็นอิสระแล้วเราก็เป็นอิสระแล้วเนาะ ก็ทางใครทางมันนะคะ ทนายแซมหล่อสุดแล้วเนาะ นี่ทีมทนายแม่สานะอันนี้คือทีมทนายแม่สานะคะคนที่เสื้อดำก็เป็นทนายนะคะน้องวูจินเย่เย่กอดกอดมีแต่คนถามหาว่าวูจินหายไปไหน เนี่ยนะ อันนี้เป็นทีมทนายนะคะนี่เป็นทีมทนายนะคะคนเสื้อดำนี้ผู้ชายเสื้อดำนี้ก็เป็นทนายเหมือนกันเป็นทนายในทีมของทนายแซมค่ะแต่ว่าเสื้อขาวคือทีมทำคดีค่ะเสื้อขาวทุกคนเป็นทีมทำคดีนะคะคนนี้ทนายพี่นุคนนี้พี่จักรค่ะคนนี้ทนายยศคนนี้ทนายแซมสุดหล่อของแม่ยานน้องมีนสวัสดีค่ะ เมื่อเช้าก็เจอปลาไหลตัวหนึ่งตอนจอดรถนะคะแต่ว่ามันเลื้อยไม่ค่อยสะดวกหรอกฝนไม่ตกหลายวันนะขี้ดินแห้ง พี่ <laughs> พี่หวานใจ ตอนที่จอดรถในสนามจอดรถแต่ตรงลานจอดรถนะคะเจอปลาไหลตัวหนึ่งมันก็ดูเหมือนจะแบบมันมันไปไม่เก่งหรอกมันลอยไม่เก่งภาษาบ้านไม่สาเรียกว่าลอยนะปลาไหลมันเลื้อยไม่เก่งมันเลื้อยไม่ไปเพราะว่าขี้ดินแห้งฝนไม่ตกหลายวันพี่ประจักษ์สวัสดีค่ะ คาเฟอีนคาเฟอีนของโปรด แม่น้องแฮปปี้สวัสดีค่ะ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนเราจะไปซื้อผล
เขาได้ประกันตัวไหมรอศาลสั่งค่ะ ต้องรอศาลสั่งนะคะแล้วถามทนายแซมทนายแซมบอกว่าปกติศาลอุทธรณ์น่ะจะมีอำนาจในการสั่งว่าจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกันสามวันค่ะก็คือจะเป็นวันไหนก็ได้ภายในสามวันนะนะคะนะจะเป็นวันไหนก็ได้ภายในสามวันถ้าก็คือรอก่อนศาลจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ต้องรอฟังแล้วศาลมีเวลาที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตศาลจะมาบอกวันไหนตอนไหนก็ได้ภายในสามวันประมาณนี้แหละค่ะ ก็รอดูว่าเขาจะได้ประกันตัวไหมยังไงพี่คิวสวัสดีค่ะรอในไหนคะตามที่ดำแจ๊เคยเป็นจำเลยมาก็คือนั่งรอในฮ่องกงค่ะแต่ว่าแม่สาไม่ได้นั่งรอในฮ่องกงก็คือคดีสวนหวายของแม่สาไงคะที่แม่สาไปกับพี่ทนายสมเกียรติแม่สาก็คดีไม่ร้ายแรงอะไรก็นั่งรออยู่กับที่พักตำรวจที่มีตำรวจอยู่นั่นแหละค่ะแต่ว่าถ้าคดีร้ายแรงก็คือไปรจรจรจไปนู่นแหละค่ะมีก็มีรถพิเศษมารับนะคะก็นั่นแหละก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของเขานะเราก็ไม่ยุ่งไม่เยาะเย้ยไม่ถักถางอะไรเขาหรอกค่ะ ก็รอศาลค่ะรอศาลอุทธรณ์ว่าท่านจะอนุญาตไหมท่านจะสั่งว่าให้ประกันไหมไม่ให้ประกันหรือยังไงก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลค่ะก็เป็นศาลอุทธรณ์มีระยะเวลาสามวันนะอาจจะอาจจะอนุญาตสั่งวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือมะรืนก็ได้ ถ้ามีทนายเข้ามาในนี้ก็อาจจะอธิบายได้ดีกว่านะคะแม่สาถามทนายแซมค่ะถามทีมทนายทั้งหลายว่าเขาจะได้ประกันตัวไหมอะไรแบบนี้ทนายแซมก็เลยบอกว่าเออศาลจะมีเวลาพิจารณาว่าจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกันน่ะใช้เวลาภายในสามวันซึ่งอาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือมะรืนก็ได้นะ ฎีกาจอสองไหมคะก็คงต้องฎีกาค่ะ ต้องไปคุยกันอีกทีวันนี้มันมันใหม่มากมันเร็วมาก วายคนขึ้นหน่อยคนดูขึ้น เปิดเพลงเปิดเพลงคนดูขึ้นน่ะรับไม่ได้เลยไม่ได้สร้างรายได้ ของขวัญแม่น้องชมพู่เออนี่พี่พี่พี่ไซบีเรียนเย่พี่ชายมานี่เมื่อวานน่ะคืออัศจรรย์มากตอนที่กำลังกราบขอพรแล้วพวงมาลัยตกลงมาน่ะ นะ อย่างก ไหนงก พี่แนนเนี่ย ก็ไม่เห็นมีใครมานี่พี่ พี่แนนถามหาใครใครงกไหน น้องนั่งอยู่ในรถไม่เห็นใครมาเลย <laughs> ตาดีนะอะไรเออช้างบอกพี่แนนบ้างอย่างงก เมื่อวานได้พวงมาลัย ปู่ศาลหลักเมืองโยนพวงมาลัย